งั้นเริ่มจากฉันก่อนนะ ว้าว เบอร์เกอร์ร้อนๆ น่ากินจังเลย ใช่แล้วเจ๋งอะฉันก็อยากกินนะ อ่ะฮะ ฉันเข้าใจแต่ว่ามันเป็นของฉัน กลิ่นหอมเหลือเกิน อืม อร่อยมากๆ วิเศษไปเลย มาเบลดูสิว่ามีอะไรอยู่ใต้ฝาของเธอ ได้เลยตอนนี้แหละ เบอร์เกอร์แช่แข็งเหรอถามจริง ขนมปังก็เป็นน้ำแข็ง แล้วมีอะไรอีกบ้าง โอ้โห แย่ที่สุดเลย แตงกวาเหรอ โอ้ แตงกวา ใช่แล้ว ร็อกซี่ดูสิว่าฉันมีอะไร ขั้นตอนนี้ทำให้เธอเด็กลงสิบปีเลยนะ ลองด้วยตัวเองไหม ได้เลยให้ฉันลองหน่อย เอาไปเลยเอาไปเลย เอาละโอ้โห รู้สึกดีจัง เยี่ยมมาก แผนสำเร็จทีนี้ก็สลับเบอร์เกอร์ของเรา ฉันได้เบอร์เกอร์อร่อยๆของร็อกซี่มา โอ้โห ต้องแบบนี้สิ เอาล่ะ คิดว่าพอแล้ว อะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่เบอร์เกอร์ของฉัน มาเบล โอ้ โทษทีนะ ไม่เหลืออะไรแล้วอะ ไม่อายบ้างเหรอเนี่ย ทำได้ยังไงกัน โทษทีนะ ก็ฉันหิวนี่ โอ้โห เกมนี้เจ๋งมากเลย ทุกคนดูนี่สิ นี่คือเกมใหม่ Multi Do Shorts ทั้งสนุกและก็น่าสนใจมาก ใครๆก็ดาวน์โหลดได้ ทั้งใน App Store และ Google Play ดาวน์โหลดแล้วมาเล่นด้วยกันนะ เปิดพร้อมกันเถอะ เอาสิ โอ้โห อ่า ไก่แช่แข็งไม่ยุติธรรมเลย ฉันจะไม่กินสิ่งนี้ มันแข็งและก็เต็มไปด้วยน้ำแข็งด้วย ใครจะกัดได้ ฉันไม่กินหรอก โอ้ กลิ่นหอมจัง โอ้ไม่นะ เฮ้ย ขาไก่เย็นเฉียบเกือบโดนหัวฉันแล้ว ช่างเถอะกินไก่ต่อดีกว่า ต้องแบบนี้สิ ไก่อร่อยเหลือเชื่อ โอ้ ปรากฏว่ามันคือไก่เผ็ดนะอ้าปากฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว เป็นอะไรไปเหรอ จริงด้วย มันเขียนว่าเผ็ดสุดๆอ่า ทนไม่ไหวแล้ว รู้อะไรไหม มันทำให้ฉันนึกถึงไอเดียดีๆ ฉันจะใช้ไฟละลายขาไก่ของฉัน ต้องแบบนี้สิ อืม ตอนนี้ไก่อุ่นแล้ว แล้วก็อร่อยมาก ขอบคุณนะเพื่อน เธอช่วยฉันไว้จริงๆ อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ใต้ฝา ฉันเปิดกันนะ เอ่อ มันคืออะไร โค้กแช่แข็งเหรอ ให้ตายเถอะ แต่ว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจะใช้สว่านเจาะ แล้วดึงมันออกมา ตอนนี้มันกลายเป็นไอติมโค้ก เจ๋งจัง มาเบลฉลาดมากเลย ทีนี้มาดูของฉันกันดีกว่า อืม ฉันก็ได้โค้กเหมือนกัน แต่ว่ามันเดือดสุดๆ จะดื่มได้ยังไงเนี่ย ไม่รู้สิ ก็ได้มาลองดู โอ๊ย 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 นิ้วฉันน่ะ มันร้อนมาก ดื่มไม่ได้หรอก เธอต้องทำนะเพื่อน ก็ได้ในเมื่อไม่มีทางเลือก ต้องตั้งสติแล้วก็ดื่มให้หมด โอ๊ยโอ๊ยร้อนจังเลยอะ ฉันทำแล้ว แต่ว่าลิ้นกำลังไหม้ ต้องช่วยร็อกซี่ ใช่แล้ว ประคบเย็นก่อนนะ เฮ้ย ดีขึ้นจริงๆ ขอบคุณนะมาเบล ดีใจที่ได้ช่วย อยากรู้จังว่าอะไรอยู่ข้างใน งั้นก็มาเปิดยิงฉุบกัน ฉันชนะ หมายความว่าฉันได้เปิดก่อน มาดูกันว่ามีอะไร เป็นไง โอ้โห อะไรกันเนี่ย มันคือเค้ก สวยจัง อยากลองเร็วๆแล้ว โอ้ไม่นะ มันคือน้ำแข็งอะเขาจะทำยังไงล่ะเนี่ย เพื่อนรัก ฉันมีไอเดีย เอาค้อนไปสิ ทุบมันให้แหลกเลย เป็นไอเดียที่ดีมากๆ มาลองกันเถอะ โอ้โห เจ๋งจัง และฉันก็สนุกด้วย เยี่ยมมาก ตอนนี้เค้กกลายเป็นคริสตัลแล้ว อยากลองแล้วล่ะ อืม อร่อยยิ่งกว่าคิดไว้สินะเนี่ย เจ๋งอะร็อกซี่ดูสิ ใต้ฝาของเธอมีอะไร โอ้ เค้กของฉันดูเหมือนมีคนนั่งทับมันเลย ดูน่าเกลียดจัง ก็ได้ ลองก็ลอง ไม่อยากจะดูด้วยซ้ำ กลิ่นก็ไม่เลว แย่ ฉันไม่ชอบเลยอย่าแหยง อะไร ฉันคิดว่ามันเจ๋งออก อะไรเจ๋งอะมาเบลเธอสับสนอะไรปะเนี่ย ไม่นะ มันคือเค้ก เอามาให้ฉันสิ ขอบคุณนะ ฉันไม่ต้องการส้ม เพราะฉันจะกินมันแบบนี้ อืมอร่อยจังเลย มาเบลเธอเพี้ยนจริงๆอ่ะ เปิดกันเลย ไม่มีปัญหา ว้าวมันคือไอศครีม และเป็นรสสตรอเบอรี่ด้วย ฉันชอบมากๆร็อกซี่แล้วเธอล่ะ มาดูกันเถอะ ไม่นะไอศครีมของฉันละลายหมดแล้วแบบนี้ไม่เห็นน่ากินเลย ฉันไม่อยากกินแบบนี้ด้วยซ้ำ ฮะร็อกซี่ขี้แพ้ ยังจะพูดว่าเป็นเพื่อนกัน ไม่เอานะ งั้นก็ฉันจะลองไอศครีมของฉันแล้วนะ ฉันแน่ใจอร่อยชัวร์ อืม อร่อยจริงๆมาเบลแบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม แน่นอนว่าไม่ไอศครีมเป็นของฉันเท่านั้นฉันจะกินคนเดียว ทำไมขี้งกจังเลยอะ และฉันก็โชคร้ายขนาดนี้ โอ้ รู้อะไรไหม ฉันนึกไอเดียดีๆได้แล้ว ฉันสามารถแช่แข็งไอศครีมได้ถ้าเคี้ยวเมนทอสแบบนี้ ตอนนี้แหละตอนนี้ ดูนะ ฉันรู้สึกหนาวๆในปากแล้วปล่อยให้มันระเบิดออกมา อะไรเป็นไปได้ยังไงอะ ทุกอย่างเป็นไปได้ ทีนี้ก็เหลือแค่ลอง เยี่ยมมันคือไอศครีมจริงๆวิเศษไปเลย งั้นก็เจ๋งมากร็อกซี่ โอ้ฉันได้บะหมี่รสแตงโมถ้วยจิ๋ว มันน่ารักจัง และของเธอล่ะ ส่วนฉันมีถ้วยกลางต้องอร่อยมากแน่ๆแล้วเธอล่ะ อะไรกันเนี่ยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วฉันได้ใหญ่ที่สุด ฉันจะได้กินบะหมี่รสแตงโมถ้วยยักษ์มันต้องอร่อยเหลือเชื่อเจ๋งสุดๆเลยเอาล่ะมาเริ่มกันเลยนะ ได้ฉันจะเริ่มก่อน ต้องกินด้วยตะเกียบเล็กๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหม อืมเป็นไง งั้นลองอีกทีนึง ไหน โอ้ย ไม่สำเร็จอ่ะ งั้นฉันจะหยิบแบบนี้แล้วเอาเข้าปาก ฮะ ดีจังเลย และก็อร่อยด้วย แมรี่เธอตลกจังเลย งั้นก็เอานี่ไป นี่มันสกปรกนะ ช่างเถอะ ฉันจะเริ่มกินบะหมี่แตงโมของฉันบ้าง เอาเม็ดแตงโมออกไปก่อน แล้วก็ใช้ตะเกียบกินบะหมี่กัน โอ้ อร่อยจังเลยอะรสชาติดีมากๆ สุดฟิน ฉันจะกินให้หมด ยอดเยี่ยม เออ แต่ว่าทำไมมันดึงไม่ออก เอ้ย ตอนนี้ฉันมีหนวดแตงโม ฮะ ตลกจังเลยอะ เอาล่ะ งั้นตอนนี้ตาฉันแล้ว ฉันจะใช้ตะเกียบอันใหญ่อันนี้ โอ้ อร่อยจัง ฉันมีความสุขเหลือเชื่อ มันทั้งอร่อยทั้งหวาน แต่ว่าทำไมต้องใช้ตะเกียบล่ะ จะกินด้วยมือไปเลยดีกว่า หยุดกินไม่ได้แล้ว ฉันจะเป็นเข้าไปในถัง อะไรกันเนี่ย โอ้เกิดอะไรขึ้นนะ ฉันออกจากถังไม่ได้ ฉันก็แค่อยากกินบะหมี่ แต่ว่ามันอยู่บนหัวฉัน เอามาใส่ปากให้หน่อยนะ ฉันอยากกินอีกนะ ช่วยที เอามาให้กินหน่อย ก็ได้กินเข้าไป อร่อยมากเลย เหลือเชื่อ ฉันมีความสุขสุดๆ ฉันได้หมากฝรั่งอันเล็กจิ๋ว เล็กนิดเดียว อารมณ์เสียแฮะ อ๋อแล้วเธอล่ะ ส่วนฉันได้หมากฝรั่งขนาดกำลังดี เจ๋งเลย แล้วของเธอ ส่วนฉันมีหมากฝรั่งซองใหญ่เหลือเชื่อ ฉันดีใจมาก มีความสุขด้วย ดูนี่สิ เธอเริ่มก่อนนะ ก็ได้ หมากฝรั่งดูน่าสนใจ โอ้ อืม อร่อยดีแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ หรือว่า ต้องเคี้ยวก่อนนะ มันถึงจะมีอะไรที่แปลกๆ ไหน ใช่ มาลองกัน มันสำเร็จแล้ว ตลกจัง เก่งมากเก่งมาก หลีกทางไป ฉันจะเริ่มก่อน เธอไม่ต้องยุ่ง เอาล่ะ มีอะไรรอฉันอยู่นะ ผงเล็กๆแสนวิเศษเทเข้าปากไปเลย มันอร่อยมาก และก็มีตั้งเยอะ สิบเต็มสิบว่ะ เป่าลูกโป่งก็ได้ โอ้โห ดอกไม้ไฟจริงๆ นี่มันวิเศษสุดๆเลย ฉันว่าใส่แว่นตาดีกว่า ส่วนฉันจะเทผงลูกกวาดลงบนโต๊ะ มันมีปริมาณเยอะมาก จากนั้นค่อยเอาเข้าปาก ไหน ต้องแบบนี้สิที่ฉันเข้าใจ เป็นไง อีกนิดนึง โอ้โห ดอกไม้ไฟไม่ใช่เล็กๆ มันคือของจริง ตอนนี้เราทุกคนกำลังโดนดอกไม้ไฟโจมตี แต่ว่ามันยังไม่หมดแค่นี้ ฉันยังมีอีกตั้งเยอะ ฉันจะเป่าลูกโป่งที่น่าทึ่ง ขนาดใหญ่เหลือเชื่อ ดูสิ นี่มันสนุกมากๆเลย โอ้ เออสาวๆ ดูเหมือนว่าฉันจะทำมากเกินไป ฉันได้มันฝรั่งทอดเล็กๆอ่ะ อืม แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันได้กระป๋องใหญ่ น่าอร่อย โชคดีจัง โอ้โห ของเธอ ของจริงใช่ไหม มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันได้มันฝรั่งทอดรสชีสที่ใหญ่ยักษ์เกินบรรยาย นี่มันวิเศษมาก แบบที่ฉันต้องการ ดีจังเลย ระวังด้วย โอ้โห ต้องแบบนี้สิ จากกระป๋องที่ใหญ่ขนาดนั้น มีมันฝรั่งทอดชิ้นเล็กๆแค่นี้เองเหรอเนี่ย แค่นี้เองจริงๆนะ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ มันเล็กเกินไปสำหรับกระป๋องที่ใหญ่แบบนั้นน่ะ ต้องเข้าไปดูข้างใน ในนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ได้ฉันจะกินสิ่งที่มี เฮ้ย ช่างเถอะ ฉันจะกินมันฝรั่งทอดของฉันบ้าง สุดยอดไปเลย แผ่นเบอร์เริ่ม ดูสิ เกิดอะไรขึ้นฉันไม่เข้าใจเลย อย่าไปบอกเธอนะ ฉันจะกินมันฝรั่งทอดแผ่นยักษ์ โอ้โห มันอร่อยมาก สุดยอด เจ๋งดี ส่วนฉันจะกินมันฝรั่งทอดขนาดปกติ มันอร่อยมาก เกิดอะไรขึ้นนะนั่นมันอะไร นี่ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่ที เอิมโอเค ก็ลงไป ไม่นะ ไม่ ไม่ เธอล้มทับฉัน เฮ้ย ฉันได้พิซซ่าชิ้นยักษ์ ทั้งหอม ทั้งน่ากิน มีไส้กรอกและก็ชีสด้วย ฟินสุดๆ โอ้โห เหลือเชื่อเลย แล้วฉันล่ะ ได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยนะ ไม่เป็นไรนะ แล้วพิซซ่าของฉันอยู่ไหนอะฉันไม่มีพิซซ่าสักชิ้นเลยเหรอ งั้นใช้แว่นขยายส่อง อาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้ อ๋อ นั่นไง ฉันเจอแล้ว มันชิ้นเล็กมากอะนี่มาอะไรกันเนี่ย ใช่ ก็ได้ วางที่ดินแล้วก็กิน ใช่ อร่อยดี แต่ว่าน้อยมาก ส่วนฉันจะกินอย่างมีความสุข ชีสยาวยืด อร่อยจัง วิเศษจริงๆ อย่ามายุ่งกับฉันนะห้ามมอง ฉันจะกินอย่างมีความสุข และฉันจะทำพิซซ่าโรล ใช่ นี่มันอร่อยยิ่งกว่าเดิม อืม สุดฟิน เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว หืม ตาพวกเธอ ใช่ วันนี้ฉันคือราชินีพิซซ่า เอาล่ะสาวๆออกไป เรื่องนี้ฉันจะจัดการด้วยตัวเอง มาเริ่มกัน โอ้ นี่มันอร่อยจริงๆ เป็นพิซซ่าที่น่าเหลือเชื่อ พิซซ่าของฉันทำไมเล็กแค่นั้น ฉันก็อยากกินอีกนะ ฉันจะกินทั้งสองมือเลย สุดฟิน มันอร่อยมาก พิซซ่าบินเข้ามา คำนี้ก็อร่อย เหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันทำได้ เกือบจะสำเร็จแล้ว เหนื่อยซะแล้วอะ เร็วเข้าสู้ๆจะทำได้ โอเค ฉันจะกินให้หมด แต่ว่าฉันไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันเบื่อพิซซ่าเหลือเกิน เร็วเข้าเร็วเข้าเธอทำได้ โอเคสาวๆ ฉันจัดการได้ อีกนิดเดียวเท่านั้น ฉันจะถึงเส้นชัยแล้ว ฉันคือคนเก่ง ฉันทำได้ พอกันที เธอเป็นอะไรไปอะ เออ ฉันก็ไม่เข้าใจอะ มาฉลองความสำเร็จกันเถอะ เธอเก่งมาก เธอสามารถกินพิซซ่าชิ้นโตคนเดียวจนหมด ใช่ เธอเก่งมาก เย้ ใช่ ฉันทำได้